อีก1นาทีแล้วก็จะได้ดูและ reaction MV โคตรชอบเลยอ่ะ Hey I Like You จาก DICE นะคะ เป็นซิงเกิลที่ 2 แล้วนะคะ ก็อีก 50 วิ Oh my god คือตอนเนี้ยหัวใจปุ่นอะจะหลุดออกมาแล้ว หัวใจเต้นเท่าไหร่ เอาใหม่ หัวใจเต้นเท่าไหร่เนี่ย โอ้100ละ มา ทุกคนเดี๋ยวไป reaction first reaction ของโคตรชอบเลยอะ Hey I Like You ของ DICE นะคะ Official MV ไป ตื่นเต้นอ่ะ โอ้ย13 12 10 9 7 6 5 4 3มาแล้ว โอ้ยมือสั่นอ่ะไม่ตื่นเต้นอ่ะหายใจไม่ออกโอ้โห
เวลาที่เธอเข้ามาทักทายใจฉันหยุดชะงัก Baby you my future และเจ็บ you such a treasure baby ทุกครั้งที่เรานั้นได้สัมผัสกลายเป็นความรักในใจ คนบ้าอะไรโคตรน่ารัก ไม่ให้หลงรักได้ไง Baby you give me butterfly ก็เขินแต่อยากเข้าหา เห็นเธอเราใจละลายคิดทุกวันว่าจะบอกความในใจ เราชอบแล้วเราเลยรีบบอกไม่งั้นเธอก็ไม่รู้หรอกว่าฉันคิดยังไง Hey I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine Baby it's true ใจฉันคิดถึง only you lately all day all night
อ๋อเดี๋ยว
ให้ฉันชอบเธอว่ะ โอ้ยก็ชอบเลยอ่ะ Thinking about you all day and night เธอชอบฉันบ้างปะ ถ้าเธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม
โอ้ แดนเบก
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
ดีมากอุ้ยดีมาก
ให้ฉั ชอบเธอวะ Hey ที่ไปรับเธอทุกครั้งที่จะแค่เธอทุกวันให้เธอสักหน่อยได้ไหม I've been giving you all of the signs แต่เธอแกล้งไม่รู้เรื่องใช่ไหม
Hey, come on now.
เธอทักมา ฉันตอบกลับไม่เคยเกิน10 วิ
อยากให้ไปหา
รอยนี้ไม่เกิน10 นาทีถามจริงอยากรู้อะที่ทำไปยังไม่ชัด
ใจชัดเมื่อกันเนี้ยก็ต้องบอกกันตรงๆนั้นล่ะ
Babe, please open up to me. Look in my heart, and you'll see inside that there is only you, babe. Baby, you give me butterflies.
ก็เขินแต่อยากเข้าหา
เห็นเธอและใจละลายคิดทุกวันว่าจะบอกความในใจ
ที่เราชอบแล้วเราไม่รีบบอกคนอื่นเขาแย่งเธอไปก่อน
ฉันจะทำยังไง
โอ้
Hey, I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine?
Baby, it's true ใจฉันคิดถึง only you lately all day all night ให้ฉันชอบเธอว่ะ
โอ้พี่อะไรคุกกี้
โอ้ยก็ชอบเลยอ่ะ
Thinking about you all day and night.
MV น่ารักมาก
เธอชอบฉันบ้างปะ ถ้าเธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม I can't hide myself now baby
Oh my God.
I want you.
Oh my God.
Tell me you want me ใจของฉันมีเธอคนเดียวเท่านั้น I have only you it's always been you gonna let you know that
Oh my God.
ฉันก็ชอบเลยอะ
อยากจะเป็นลม
Thinking about you all day and night.
เธอชอบฉันบ้างปะ เธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม
โอ้ my god โอ้ my god มันดีมากเลยอันเนี้ยโอ้ดีมากอันนี้โอ้โหถ้า on stage เนาะ
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
โอ้โหอุ้ยเราชอบอ่ะแบบการ move แบบอย่างเงี้ย
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
ลูกเต๋าออกมา6 บวก 51หรอ โอ้อุ้ยน่ารักมากจบการศึกษาแล้วครับสำเร็จแล้วจบการศึกษาแล้ว ทุกคน เพลงโคตรน่ารัก เพลงแบบ oh my god oh my god เราว่าท่อนช็อกท่อนแบบ peak ท่อนแบบ oh my god ของทุกคนน่าจะเป็นท่อนเดียวกันคือท่อนที่เป็นแบบสวิชเป็นแบบเหมือนเราแบบเหมือนแบบ <laughs> เหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะพลูพัฒนาตัวเองจนแบบว่าแบบถึงคลาสสุดท้ายแล้วก็ที่แบบ dress up กันแล้วก็แบบชุดสีดำคือ OMG OMG มันดีมากๆมันแบบโอ้โห ชุดดีมากนะผมดีมากคือชอบแบบตะลึงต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 ึงเลยอะ เพลงโคตรน่ารักแล้วเพลงอะแบบเรารู้สึกว่าดีไซน์ข้างในเพลงมันแบบมันสนุกมากอะแบบคำการออกเสียงคำของแต่ละคนของแต่ละท่อนมันแบบมันน่ารักอะมันแบบมันมีอะไรมากๆในแต่ละท่อนของการดีไซน์การร้องอะ สาวสนุกมากเป็น น้องบอกว่า <laughs> ถ้าเต้นง่าย ช่วง คือกำลังคิดว่ามันง่ายตอนไหนเนาะคือตอนไหนคือท่าเต้นที่ง่ายตรงไหนง่ายเอ่ยพี่ทำได้ท่าเดียวคือโยนลูกเต๋านอกนั้นพี่ทำไม่ได้เลย เฮ้ยแบบ MV น่ารักกูชอบสี MV มากชอบ vibe MV มากคือ vibe แบบ โรงเรียนอินเตอร์ไว้แบบ นี่ละนี่ละอะไรนะ Charisma Academy แบบ vibe ดีมากไว้แบบชอบสีที่มันมีความน้ำเงินอะเหมือน base ของสี MV จะเป็นน้ำเงินแล้วมันก็เลยแบบทำให้รู้สึกแบบ มันดู glam สมกับเป็น DICE เรารู้สึกว่า MV glam มาก คือคำว่า DICE คือ glam อะ glam ชอบ เดี๋ยวนะถ้าเต้นอะจริงๆแล้วอะถ้าเต้นอะเราชอบที่มันด้วยความที่ blocking มี10คนใช่ไหมคราวนี้ blocking มันก็จะแบบเป็น feel คือเราอะไปย้อนเพิ่งไปย้อนดู blocking โมนาลิซามาเพื่ออยากจะมาดูว่าเอ้ย blocking Hey I Like You อะจะต่างกับโมนาลิซาแบบเขาจะแบบมีการ move blocking ยังไงให้มีความต่างกันเรารู้สึกว่าอันเนี้ย มีความเป็นปึกแผ่น อธิบายยังไงดีแบบดูเป็นเหมือน pom-pom เชียร์ที่จะแบบเวลาแบบ pom-pom เชียร์เขาจะแบบยืนแบบอะไรที่มันมีความเป็นแน่นๆเป็นก้อนๆแต่โมนาลิซามีก้อนแต่ว่าโมนาลิซาจะกระจายมากกว่าเรารู้สึกว่าโมนาลิซาจะมีความเล่นมือเล่นอะไรมากกว่าแต่อันเนี้ยเหมือนจะเน้นอกอะแบบเราจะเห็นท่าเต้นที่ move ตรงอกตอนที่น้องเฟรมเต้นตรงกลางน้องเฟรมยืนเป็น center ตอนเต้นตอนนั้นคือ oh my god คือแบบน้องเฟรม oh my god คือเก่งมากคือแบบเต้นได้ยังไงแบบเหมือนจะแบบ move อย่างเงี้ยแล้วทำให้เราคือรู้ป่าวว่าท่าเต้นเพลงเนี้ยทำให้เรารู้สึกเหมือนโดนสะกดจิตอะเพราะเหมือนเขาเต้นแล้วเขา move ไปอย่างเงี้ยทำให้แล้วเรา move 10 คนเนี่ย you เข้าใจป่ะ10 คน move ท่าเนี้ยแล้วแบบเต้นพร้อมกันมากจนทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนโดนสะกดจิตแบบ ดูฉันสิเต้นตามสิฟังเพลงฉันสิอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่แบบเราชอบท่าเต้นมากคือเรารู้สึกว่าเป็นท่าเต้นขอเรียกว่าท่าเต้นสะกดจิต <laughs> กระชากวิญญาณมากๆมือสั่นอะคือทุกคนแบบคำว่า charisma คำว่าแบบเสน่ห์ออกมาโรงเรียนบริหารเสน่ห์จริงๆทำให้ทุกคนมีเสน่ห์แบบ ทุกคนมีเสน่ห์หมดเลยแล้วทำให้เราแบบ oh my god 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 เฮ้ยทุกคนขอดูอีกรอบขอดูอีกสัก100 รอบ มันดีมากอะมันดีแบบ เมื่อกี้คือกรี๊ดอย่างเดียวไม่มีสติไม่มีสติเหลือเลย ขอดูอีกรอบเนาะ ทุกคนมันดีมากมันดีมากแล้วไป โอ้ย ซาวแบบ เป็น Final Test Tomorrow มี Charisma Class Personality Class Physical Class Self Confidence Class แล้วก็ Grooming Class ก็คือในมี5คลาสแล้วเราก็จะเห็นแต่ละคลาสเขาก็จะไปเข้าแต่ละคลาสโอ้ลืมพูดมีซีนหนึ่งที่ชอบมากซีนนั่งโต๊ะเราพูดแล้วว่าซีนโต๊ะนักเรียนเป็นซีนที่ดีมากๆคือมันทำให้เราเห็นแบบ ความแบบวงที่มีสมาชิกเยอะๆพอทำแบบซีนอย่างเงี้ยมันดีมากมันเหมือนอยู่ห้องเรียนจริงๆคือไม่ต้องมีห้องไม่ต้องมีเพื่อนคือโรงเรียนสอนกัน10คนได้อะเอางี้
เวลาที่เธอเข้ามาทักทายใจฉันหยุดชะงัก
เสียงน้องจี้แบบ เสียงที่แบบมีความ หวานหวานมากหวานแบบเหมาะกับการร้องเปิดเพลงที่มันมีความเป็นเพลงรักที่สดใสมากๆแล้วเสียงพี่เจทอดีคือ สุด
Baby you my future และเจ็บ you such a treasure baby ทุกครั้งที่เรานั้นได้สัมผัสกลายเป็นความรักในใจ
หล่อมาก
คนบ้าอะไรโคตรน่ารัก
นี่
ไม่ให้หลงรักได้ง่าย
คนบ้าอะไรโคตรน่ารักแบบ oh my god ชอบท่อนนี้มาก Charisma Class โอเค
Baby you give me butterfly ก็เขินแต่อยากเข้าหา
เนี่ยชอบซีนเนี้ย
เห็นหน้าเธอแล้วใจละลายคิดจะ
ใจละอะอะอะ ให้น่าจะละใจละละอะอะลายเอาใหม่เอาใหม่ ชอบมาก เอาใหม่ตั้งแต่คือเนี่ยเราชอบห้องนี้มากเรารู้สึกว่ามันมีโทนที่แบบเป็นโทนที่เราชอบอะสีมูดดีมาก
ง่าย Baby you give me butterfly ก็เขิน
Baby you give me butterfly มีผีเสื้อแบบที่น้องโปใบเลยจริงคือแบบ feeling แบบ butterfly เหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้องป้าแบบอุ้ย น่ารักเพลงแบบคำสวยมาก
อยากเข้าหา เห็นหน้าเธอแล้วใจละลาย
เห็นหน้าเธอแล้วใจละอะอะไอ ละลายละลาย
วันว่าจะบอกความในใจเราชอบแล้วเราเลยรีบบอกไม่งั้นเธอก็ไม่รู้หรอกว่าฉันคิดยังไง Hey I like you ให้เธอ
อ๋อพี่มินเป็นคนแบบพี่มินจะเป็นคนที่ remind ถึงแบบซีนเต้นซีนแบบซีนที่ไม่ใช่แบบที่ไม่ใช่ซีน เนื้อเรื่องอะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าลูกเต๋า remind ถึงโมนาลิซาคิดว่า MV ต่อไปของ DICE ทุก MV จะแบบถ้าเป็นซีนเต้นรวมน่าจะมีลูกเต๋าที่อยู่ข้างหลังเป็นเหมือน iconic สัญลักษณ์ signature ของ DICE ไปแล้วกับการเต้นรวมเนาะ ซึ่งมันดีมากคือแบบการใช้ชื่อ DICE แล้วมีลูกเต๋าลิงก์กับทุกอย่างอะคือลูกเต๋ามันเล่นได้เยอะมากซึ่งเป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งเลย
ลองถามใจเธอดู baby Can you be mine?
พี่มินเหมาะกับเสียงท่อนมากแบบ Can you be mine อย่างเงี้ยแล้วเราชอบซีนนี้มากเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนเราเล่นกันในห้องที่แบบแอะแอะแอะแล้วแบบมีความแบบมันมีความเป็นปึกแผ่นมีความเป็นระเบียบ ชอบความเป็นระเบียบตรงนี้มากเพราะเรารู้สึกว่าแบบมันทำให้ดูเป็นความเนี้ยบแบบเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างเนี้ยบเป็นโรงเรียนแบบคาริสมาที่ค่อนข้างเนี้ยบเราชอบความเนี้ยบตรงนี้มากโต๊ะต้องตรงเป๊ะหนังสือต้องตรงแก้วน้ำต้องตรงต้องมีปากกาสีเดียวกันวางบนโต๊ะอันนี้คือแบบเราชอบมาก ชอบการสลับกันนั่งของสีผมด้วยนะทำให้ซีเนี้ยมันดูแบบไม่กลืนอะแบบน้องอโปน้องเจนั่งห่างกันพี่มีนน้องชีทนั่งห่างกันอะไรเงี้ย
Baby, it's true ใจฉันคิดถึง
เนี่ย
only you lately all day all night
All night
ให้ฉันชอบเธอว่ะ โอ้ยก็ชอบเลยอ่ะ
Thinking about you all day and night.
น่ารักอะชอบดิ
เธอชอบฉันหรือเปล่า
เออป่ะ
เธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม
ชอบมาก รู้ปะสิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆของ DICE คือการเต้นเป็น wave คือแบบออกมาเต้นกันสองคนแล้วค่อยแบบขยายออกไปนี่คือแบบ เป็น signature แบบอะไรที่ DICE ทำบ่อยมากแล้วเป็นอะไรที่เราก็ยังชอบอยู่ มากๆขอดูอีกรอบ โอ้โหโบหล่อมากโอ้โบหล่อมาก อันนี้เป็น personality
ให้ฉันชอบว่า
ท่อนนี้คือน้องจิ๋วคือแบบโอ้ my god จิ๋วแบบ kill
ให้ฉันชอบว่า
alert มากตอนนี้พูดแบบสติแตกไปแล้ว เนี่ยเหมือนโดนสะกดจิตปะทุกคนรู้สึกว่าแบบโอ้จิ๋ว เหมือนโดนสะกดจิตปะการแบบ
ให้ฉันชอบเธอว่ะ Hey ที่ไปรับเธอทุกครั้งที่จะแค่เธอทุกวันให้เธอสักหน่อยได้ไหม
การที่เขามูฟอย่างเงี้ยมันเหมือน
I've been giving you all of the signs แต่เธอแกล้งไม่รู้เรื่องใช่ไหม Hey, come on now.
น้องโตแรปอ่ะ
จะทักมา
ฉันตอบกลับไม่เคยเกิน10วิ
อยากให้ไปหา
รอยนี้ไม่เกิน10 นาที
ถามจริงอยากรู้ว่าที่ทำไปยังไม่ชัดป่ะ
ใจชัดเมื่อกันเนี้ยก็ต้องบอกกันตรงๆนะ
มักเน่แรปว่ะมักเน่แรปสามคนน่ะ
Baby, please open up to me.
โอ้
Look in my heart and you'll see inside that there is only you, baby.
ให้แบบความแบบ
Baby, you give me butterflies.
ชอบมาก มาก
Inside that there is only you, baby. Baby, you give me butterflies. ก็เขิน
ชอบซอนนี้มากคุณชอบแบบ รอบแรกเป็นน้องแมทร้องรอบต่อมาเป็นอโปร้อง Baby you make me butterfly เป็นท่อนที่แบบมันสวยอ่ะมันสวยด้วยแบบมันสวยด้วยคำมันสวยด้วย สิ่งที่หมายถึงมันสวยด้วยความหมายโดยในอ่ะแล้วแบบซีนนั่งแบบแล้วก็แบบโอ๊ยชอบ
That there is only you, baby. Baby, you give me butterflies.
สวยมาก
ก็เขินแต่อยากเข้าหา
เขินจะอยากเข้าหา
เห็นหน้าเธอและใจละลา
อ๋อ self confidence
ยอยากจะวันว่าจะบอกความในใจที่เราชอบแล้วเราไม่รีบบอกคนอื่นเขายัง เธอไปก่อนฉันจะทำยังไง
โอ้โห
Hey I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine Baby it's true ใจฉันคิดถึง only you lately all day all night
ครูมิ่งค่ะสุดท้ายแล้ว
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
โอ้พี่เล็กพี่เล็ก จะมีคนเป็นลม
โอ้ยก็ชอบเลยอ่ะ
เลิศเลิศ
Thinking about you all day and night
จิ๋ววางดัมเบลลงลูก
เธอชอบฉันมันปะ เธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม I can't
ที่สุดเป็นอะไรที่แบบคิวแบบแล้วโอโบเป็นคนแบบขึ้นมาก็อ้า ขอดูอีกรอบมันแบบอ้า
เธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม I can't hide myself now baby I want you Tell me you
หล่อมากล
ใจขอูงฉันมีเธอคนเดียวเท่านั้น
ก
I have only you always been you gonna let you know that
เสียงน้องเสียงจีซังแบบ โอ้ my god ไอ้
ฉันโคตรชอบเลยอ่ะ
ชอบอ่ะชอบพี่ชอบมาก
Thinking about you all day and night เธอชอบฉันมั้งปะ เธอก็ชอบช่วยบอกได้ไหม
อุ้ยอู้ อู้ ชอบความวิบวับมาก
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
เนี่ยสะกดจิตแล้วปะดูดิ รู้สึกโดนสะกดจิตอะ
ให้ฉันชอบเธอว่ะ
โอ้11ใช่ไหม6 บวก 5 11 DICE keep 11ทุกคนเราก็ เพราะว่าก็มีน้องยูอีกคนหนึ่งที่แบบอยู่กับ DICE ตลอดเวลาเนาะ DICE ก็จะ keep 11เพราะจริงๆแล้วอะทั้งหมดอะคือมันยังไม่เริ่มคลาสมันคือพี่มินอะนั่งหลับไปแล้วก็ ฝัน ถูกไหมคือพี่มินอะนั่งหลับไปแล้วฝันถึงแบบการสอบทั้งหมดสุดท้ายแล้วอะ แต่ก็คือจบแล้วล่ะก็คือฝันเป็นจริง Dream come true เฮ้ยดีใจด้วยลูกๆจบแล้วจบการศึกษา ทุกคนเพลงดีมากเพลงแบบ เพลงสวยอะเพลงสวยอะเพลงสนุกแล้วก็สวยแล้วก็ MV อะสีสวยมากอันเนี้ยแบบชอบสีของ MV มากแล้วก็ชอบท่าเต้นเรารู้สึกว่าท่าเต้นอะ ตอนที่แบบเต้นเป็นแพ็คๆอะ โคตรดึงดูดเลยอะโคตรดึงดูดแล้วแบบดึงเสน่ห์สมกับการที่แบบเรียน Charisma Academy มากคือดึงเสน่ห์ของทุกคนออกมาคือแบบ ไม่ว่ากล้องจะจับจ้องไปที่ใครอะคือแบบทุกคนแบบ charisma ของตัวเองออกมาได้แบบสุดๆไปเลยอะจริงๆแล้วเป็น MV ที่มีเรื่องซึ่งแต่เส้นเรื่องอะดำเนินโดยความฝันของพี่มินใช่ไหมคะเส้นเรื่องของมันอาจจะดำเนินโดยความฝันของพี่มินแต่ว่าเราชอบ mood ที่ MV ส่งทุกคนมากๆอันเนี้ยคือส่งทุกคนออกมาแบบ ไม่ว่าจะเป็นการร้องการ close up หน้าตอนร้องการแบบทุกอย่างมันส่งแบบทำให้ทุกคนอะแบบ shine มากๆออกมาแบบทุกคนแบบเนี่ยคือสมมงการจบ Charisma Academy มากๆนะคะ ก็ ชอบมากชอบมากโดยเฉพาะตอนเต้นอะตอน dance break อะคือแบบเราชอบมากแล้วก็ท่าเต้นก็ เหมือนจะเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ something แล้วก็เหมือนถ้าเต้นมันจะมีของพี่ที่ตอนที่พี่มีไหนอยู่ตรงกลางกับตอนพี่อเล็กอยู่ตรงกลางที่เป็นแบบ ของพี่อเล็กอะไรแล้วที่มันเป็นอย่างเงี้ยเอออ๋ออย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เดี๋ยวต้องลองรอดูว่าแบบ challenge จะเป็นยังไงเห็นเขาว่าง่ายเราชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือขอชมแบบ detail ชุด detail ชุดอะต่างกันหมดเลยทั้งแบบ2ชุดทั้ง3ชุดต่างกันหมดเลยคือแบบต่อให้เหมือนแบบว่าใส่ยูนิฟอร์มโรงเรียนแต่เป็นยูนิฟอร์มที่ต่างกันแบบมี detail ที่ต่างกันซึ่งอันเนี้ยมันดีมากมันแบบมันทำให้เห็นแบบว่าเฮ้ย แต่ละคนก็มีแบบมีชุดของตัวเองอะไรซึ่งอันนี้ชอบอันนี้ชอบนะคะเพราะว่าเพลงเนี้ยมันจะต่างเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยเต้นแล้วแบบรู้สึกว่ามีความแบบความไวใสความมีความแบบโยกแบบปึ้งปังปึ้งปังซึ่งจะต่างจากโมลิซ่ามากคือโมลิซ่าจะใช้แบบการเหมือนการไล่ลำมากกว่าแล้วก็หมุนตัวเยอะเพลงนี้จะเหมือนแบบว่าแพ็คอยู่กับที่แบบ stable มากขึ้นแล้วก็เต้นที่มีความแบบแข็งแรง beat ที่แบบมีความสนุกมากขึ้นมีความแบบ เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่ามันย่อยง่าย mass แน่นอนคือ mass ยังไงก็ mass แต่ว่าทุกคนไปดู MV กันนะคะวันนี้เดี๋ยวค่อยมา recap กันอีกรอบนึงวันนี้ผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ที่ด้วยนะคะไปเทรนทวิตก่อนบ๊ายบาย